ซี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 อีก50 วิ
มองเก่า
อะไรการสีอะไรกัน
เออมันเลือกสีกันไหม
เฮ้ย รู้กับพี่ฟิล์มอยู่พี่ฟิล์มแล้วอยู่พี่ฟิล์มแล้ว
ไม่รู้ก็กดแดงกันแล้ว
แองจี้สีอะไรดีแองจี้สีอะไรดี
น้อยสีน้อยสีแดง
แองจี้เอาสีอะไรดีแองจี้
รอ กูจะไม่ทิ้งซีนอสไปกูจะอยู่สีเหลือง
แองจี้เราไปเขียวกันเถอะไป
สีเหลือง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 
สีนอนเหลือง
การแบ่งหญิงว่ะ
เออ
เออนี่กูไม่ทิ้งคนนี้เว้ย บอกเลย
เกลียดเหลืองได้ไหม
ฮะ
ได้
ทำไมคนเก่งๆมันต้องไปอยู่เหลืองด้วยอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่เป็นไรเลย
ฮัลโหล
ไม่ไงเขา
เราก็เหลี่ยมโบเขาดิคุณก็
เฮ้ยเกิน
ฮัลโหล
เราก็เหลี่ยมโบเขาเลยเรามีสองคนสามคนสี่คน
ผมไลฟ์อยู่ผมไลฟ์อยู่ผมไลฟ์อยู่
เออเนาะเออ
แองจี้เขาก็โบโหดอยู่นะเราก็สาม
คิดได้
เฮ้ยเขาไลฟ์อยู่เขาไลฟ์อยู่
คนไงโบสามคน
เขาไลฟ์อยู่อ่ะเออ
ผมไลฟ์อยู่ผมไลฟ์อยู่
ดูเขาบอกดูไอ้สแปมโบหน้าฐาน <laughs> หยอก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 
เฮ้ยคุณจากตบ
แป๊บนึงนะ
เนี่ย
กลางไลฟ์ไม่ได้นะ
รอไหมอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยย้ายดิสล่างดีกว่าย้ายดิสล่างดีกว่าผมว่า
ย้ายก็เหมือนไม่ย้ายอ่ะกูพูดอยู่คนเดียวอ่ะย้ายก็เหมือนไม่ย้ายอ่ะ
ดู <laughs>
อย่าย้ายเลย
ใช่กูว่าแหละ
กูต้องพูดคนเดียวเลยไอ้เหี้ย ไม่มีใครอยู่ข้างกูเลย
คุณจะมาสแปมโบใส่ผม คิวเลอร์ยังไม่ตื่นคิวเลอร์ยังไม่ตื่น
เอาไออาร์ตอยู่ทีมกูด้วยเหรอเอา โอ้เอาไออาร์ตมาอยู่ทำไมนะ
ชิฟูคุณเห็นที่ผมพิมพ์ป่ะ
ไม่เห็นนั่งถอด resource pack แล้วก็ใส่มาอยู่
อ๋อแหละ
ทีมผมมีสามคนอ่ะ
เพราะว่า เสียงไมค์ครับมันหายอ่ะแล้วก็ยังทำอย่างนี้
กูเพิ่งรู้ว่าไออาร์ตอยู่ในทีมกูด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้ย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 
ยโอ้ย
ไปดู
ใครบ้าน
โอ้ย
กันบ้างก็ได้
มึงถล่มวะ
แองจี้อ๋อปัง
อาร์ตขอเหล็กหน่อยเร็วจะต่อไปเพชรอาร์ตเร็วเหล็กมา
บ้าน มันถล่ม
เอาเหล็กมาอาร์ตเร็วโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เอาบล็อกมาที่ไอ้เหี้ยมึงโยนบล็อกมามึงโยนบล็อกมา โอ้ยเหี้ยโอ้โหพ่อ
มาช่วยแล้ว
สีแดงไปถึงกลางแล้วสีแดงไปถึงกลางแล้วใครก็ได้ไปกลาง
สีเหลืองสีเหลืองเขาก็ถึงแล้ว
สแปมโบครับสแปมโบ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งต่อ
ตายหนึ่งครับตายหนึ่งครับ
เอ้า หมดแล้ว
มึงไปกลางโอ้ยเหี้ยนี่หิวคิว คนเหลี่ยม
ยิงตายกูเลย
แองจี้แองจี้ไปห้องเขียวแองจี้ลงมาห้องเขียวไปแองจี้
อืม
ไอ้อย่าย้ายลงไปเลยโอ้ยกู
ไปห้อง เขียวแล้วมา อะไรเหรอคะพี่เฮน
ใช่ใช่ได้ M ได้ M
แล้วกูต้องพูดคนเดียวสินะกูต้องอยู่คนเดียว
อะไรเหรอคะพี่เฮน
แซดเลย
คุณจะมา
อะไรเห
เกลียด
สแปมโบหน้าฐานผมเห
รอคะ
เกลียดเกลียดเลยเกลียด
รอ
ปี้คุง คล้ายๆสลิปปี้บู
พี่เฮนกับหนูเหรอคะ
ลิปปิ้งบูคล้ายๆกัน อ๋อ
ซีนอเข้ามากลางอีกแล้วอ่ะ
กูเชื่อเลย
แตก
เอ้าสิ่งนู้นใส่
เออ
รีบห้องล่างไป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 
เดี๋ยวใจเย็น
ตายหนึ่ง
เราก็ต้องพูดคนเดียว ไม่มีใครอยู่กับกูเลย
ไอสองหมดตี้
เฮ้ยสีแดงเขาต่อมาเอาเพชรแล้ว สีแดงเขามาต่อมาถึงเพชรตรงนี้แล้ว โอ้ย
ใครทำอะไรวะน่ะ
อาร์ตมึงต้องพูดกับกูแล้วอาร์ต
อะไร
กูอยู่คนเดียวได้เอ๊ะมันไม่มีใครพูดกับกูเลย
สมหน้าหยอก
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมีใคร
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ทำไม มาแล้วทำไม อะไรสิน็อต
เฮ้ยบ้านแตก
มึงห้าวจังวะ
เฮ้ย
เอ้ยเก็บมันพี่ฟิล์มเก็บมัน
เฮ้ย
เออ
จบละ เอ้าชิบหายแล้วไงอาร์ตชิบหายแล้วอาร์ต
อะไร
กูวางเอามีพิษไอ้เหี้ย มึงโยนเหล็กมาให้กูก่อนเร็ว
อะไรนะมีใครวางอะไรผิดนะ
ไอ้อาร์ตกูโยนมาให้กูก่อนกูไม่ได้เลยมึงโยนมาตรงนี้
เดี๋ยวกูขุดให้เดี๋ยวกูขุดให้
มีใครวางอะไรผิดนะมีใครวางอะไรผิดนะ
อาร์ตเนี่ยมึงช้าเนี่ยไอ้เหี้ย เนี่ยแล้วมึงก็แย่งกูไอ้เหี้ย
เขาไม่ธนูแน่เลย
ก็มาดีครับก็มีธนู
เหมือนกลัวหยอกหยอก
ก็เหมือนกลัวครับ
ไอ้เหี้ยมาจริงด้วย
ไอ้สัตว์มึงไปกันไว้ก่อนดิ
เฮ้ย
โอเคเรียบร้อย
มันกลับบ้านแหละ
อันนี้กูฟูแล้วนะ
ไออาร์ตมาโค
ไอ้เหี้ยร้อง เร็วเก็บเพชรมาเร็ววิ่งเก็บเพชรเรา
ได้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 วิ่งวิ่งเอาไปต่อหลังนู้น
ไออาร์ตเหลี่ยม
ต่อไปยังอ่ะ
เร็ว
ซิก
ต่อไปแล้วนี่หว่า
มึงวิ่งไปเก็บเพชรอ่ะ
เอาสกอปปี้เกิดอะไรขึ้น
กูเล่น กูง่วงด้วย กูเพิ่งตื่นด้วย
ฉันบอกมึงตื่นนานละ เอาลืมอีกคนด้วยเอ้า
กูตื่นนานแล้วแต่กูเพิ่งกลับมาแต่กูยังไม่ได้วอร์มมือไง เราต้องเรากูต้องการเพชร
มันมาอีกแล้วมันหาทาง
มันมาก มันตัดทางมึงก็ข้ามดี เราขาดเพชร3 เม็ด
ตายไปไม่ต้องมา
โอ้ยเหี้ย
มี2 เมตรอะ
ขาดไอ้เหี้ยแล้วมึงก็แตกนะ กูแลกธนูแป๊บเพื่อน
เฮ้ยธนูเลย
ได้เพชรมาไหมเร็วกูเอาเพชรมาเอาเพชรมาโยนเพชรมา
ไออาร์ตไม่มีบล็อกไม่ต้องมา
ไปตรงกลางก็ได้
เม็ดเดียวก็มีค่าขาดเพชรอีก2 เม็ด โอ้ยมึงก็ถัดทางจังเลยไอ้เหี้ย
สองเมตรได้โพสี่ใช่ปะ
ใช่ใช่ทุย มากูมีบล็อก64อันอะมา
อ่าซีนอส ซีนอสแม่งยืน AFK อยู่ตรงกลางเลย
ต่อได้ทั้งวันอะมา
เอ้ยไม่ต่อไม่ตัดแล้วเดี๋ยวไปแลกเคลียร์มาดีกว่า
ไอ้เหี้ยต่อไอ้เหี้ยตัดกูก็ต่อใหม่อะ
เหลืองไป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  มาติดขุดช้ามาติดขุดช้า เฮ้ยบ้านเราฟูออฟยังวะบ้านเราฟูแล้ว
ตัดทางกูก็ต่อใหม่ ยัง เอ้ยไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
จริงจริงมันได้มาโฟแล้วมันโฟแล้วจริงจริง
เอามาดูมาดู
ไอ้เหี้ยกูไม่เห็นทางข้างหน้า
เฮ้ยแต่ มันติดทางมันติดแถบเล่นอะติดแถบเล่นเนี่ย
มันมาอีกแล้ว
กูไม่เห็นข้างหน้า
เฮ้ยโปโป
มาก่อน โอ้ร้อง
โป
สอง
ดูดีผมไลฟ์ทีนึงคุณมาทักกิจผมทีหนึ่ง
อะไรใคร target คุณไม่มีสีอื่นมันแตกกันแล้วอ่ะก็มันมี
เฮ้ยไม่ตก
เออแล้วสีเขียวอ่ะ
แล้วอ่ะ เอาสีเขียวก็ปล่อยผมไปดิเกี่ยวอะไรกับผมอ่ะ
เอาคุณก็ปล่อยผมด้วยดี
เอ้ยผมมีความสุข
เอาปล่อยทำไมเนี่ยก็คุณอยู่ข้างผมอ่ะเขา
เขียวตัดทาง
เอา
ข้าง
เขียวตัด
แล้ว
คุณ
ทาง
เขียวมาอยู่ข้างคุณเลย
เขียวเขียวเขียวตัดทางก็ต่อไปหาเขาสิ
เฮ้ยขอบคุณที่ฟิล์มขอบคุณ
เออมึงกลัวอะไรเหี้ยบล็อกมีตั้งเยอะไอ้สัตว์
ผมจะไม่ตายพี่
แป๊บนึงเดี๋ยว กู มึงกลัวอะไรเหี้ยบล็อกมีตั้งเยอะไอ้สัตว์
โอ้ย มันฟูอัพแล้ว
อ่า
เออ กูเลยอยากชอบทางที่มึงต่อจังเลยไอ้เหี้ย แม่งเดินเทียอันตรายอ่ะ
ผมเดี๋ยวผมเฝ้าบ้านให้ก็ได้เดี๋ยวผมเฝ้าบ้านให้ผมเฝ้าบ้านให้ ได้ข่าวซีนอสหายใช่ไหม ซีนอสมันต้องมาบ้านผมเว้ย
อืม
เขาไม่เนียนขุดเลี้ยงกันอยู่อะ
พี่ฟิล์มดิดไหม
ต้องการเพชรอีกเท่าไหร่หรอ เฮ้ยมารีบ
อืม
เฮ้ยมารีบมารีบมา
อืมมึงกันไว้มึงกันไว้
การปรับเพราะว่าหนึ่งการ
เขาต่อขึ้นข้างบนน่าจะเอนโดโพแหละ
โอ้โหไอ้เหี้ยจี้แม่งเอาสติ๊กมาขู่กูเลย เอายิงธนูใส่กูด้วย โอ้สองนัด
อีแฮก
บอกเลยคุณแพ้คุณแพ้
โอ้โหไอ้เหี้ยรู้ทันโอ้โอ้
พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์ม
โอ้ยไอ้เหี้ยมึงตีกูได้ยังไงวะไอ้
แฮกไหม ร้องดีร้อง
แกมันก็ยิงธนูใส่กูจังเลย
ไอ้วันเล่นด้วยเหรอ
ได้กูไปสแปมหน้าฐาน หยอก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 
วันเดย์เนี่ยนะ
stream ผมโคตรดีเลยเลยอ่ะ
stream คุณ delay เท่าไหร่
ไม่รู้ว่า ประมาณ 3
เอ้าคุณก็
อ้าว
ไม่ถึงดี อ้าว อ้าวเฮ้ยเอาเฮ้ย
แตกเลย
ฟิล์มกลับมาแล้ว
เอาเฮ้ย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 
มันตายพี่ฟิล์มมันตายแล้ว ดูดีเขา
มันตายแล้วเดี๋ยว
target ผมอ่ะผมก็ว่าซีนอสมันหาย
ตายแล้วเดี๋ยวคุณ มันตายแล้วเดี๋ยว
คุณไม่เห็นดิ คุณไม่เห็นเขาขุดเหลียง
คุณไม่เห็นเขาเองคุณไม่เห็นเขาเอง
ดูดีผมไลฟ์ทีนึงแพ้รัวๆเลยตอนไม่ไลฟ์ก็ชนะ
เออใช่ปะใช่ปะ มันเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลย
โคตรแย่เลยว่ะ
ไอ้จี้เอาสติ๊กมาขู่กู
แซดเลย
ไอ้จี้เอาสติ๊กมาขู่กู
กูก็บอกแล้วไอ้เหี้ย แม่งเอา
อ่ะ
แม่งเล่นเอาสติ๊กมาขู่เลย
โดนสติ๊กจี้
คุณโดนแองกี้ฆ่า โอ้ยเกือบตก
ไอ้เหี้ยเขาเห็นกูได้ไงวะไอ้เหี้ย
มีเพชรเท่าไหร่กันพี่มีเพชรเท่าไหร่กัน
ไปก็ได้
ในกล่อง เฮ้ยไปสแปมโบ ไอฮอน สวย เอามันดิตอนนั้นอ่ะมันดิเฮ้ย เฮ้ยโป
ไอ้เหี้ยไม่โอ้โห เกินไอ้เหี้ยกูยิง headshot ไป2 นัดไอ้เหี้ยเลือก20เหมือนเดิมเกินไปแล้วแอปเปิลทองเหรอ
ไม่ใช่ ตอนยิงนัดแรกมันจะขึ้น20เหมือนเดิมไง
ไอ้เหี้ยเกินไปแล้ว
แต่ว่าเรื่องผมลดไปแล้วที่คุณเห็นมันจะเป็น20
อะไรของมันวะนะ
อ้าว ไอ้ยิงธนูให้วะ
กูนี่แหละ ไอ้เหี้ยขอทองเก็บทองแป๊บ
ไอฮอนวิ่งลาว
ไป
ไอช็อต มันทิ้งเพชรไปแล้วเหรอเฮ้ยไม่ทิ้งทิ้งตรงนี้ด้วย สวยเลย
เอ้า
เสียงคีย์บอร์ดใครมันดังจังวะเฮ้ย
คีย์บอร์ดผมเอง
ลอกเรียนไอ้กายวะเนี่ย
ไม่ใช่คีย์บอร์ดผมเนาะ
คีย์บอร์ดผมใช่ไหมเมื่อกี้
อุ้ย
คุณนึกว่าลอกคุณ
เพชร 6 เม็ดกูแองกี้
นึกว่าลอกเรียนไอ้กายมา
เฮ้ย
กี้กูได้เพชร6 เม็ด
ใครร้อง aimbot กูด่าให้ไอ้เหี้ย
<laughs> โอ้โหตีน็อตเก็บหมด
แฮกเขาแฮก
อ่า อ่าห้า
ผมว่าไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวโดนยิงตาย
ไปแล้วกลับฐานแล้วเดินมาเก็บเพชรแล้วก็ยิงสแปมแล้วก็ดัก
โอเคเขากลับไปแล้วผมไปเก็บเพชรได้
อ่ะก็ผมเก็บเพชรมาแล้ว
ไปเกิดฝั่งหรือไง
อ๋อ
ผมกลัวคุณยิงโดนไงผมเลยไม่ไปก่อน
เอ้ยเกิน
โอ้ยเกือบล่วง ล่วงแห้งเลย
สลวงนี่แห้งเลยไอ้เหี้ย เราควรจะอัพอะไรดีวะ
อัพเกาะ
อ๋อเกาะโอ้ยเหี้ยมือลั่น
อัพเกาะ <laughs> บอกไอ้อัพเกาะไอ้เหี้ยอัพดาบ
มือลั่นมือลั่น
เฮ้ยคุณอัพดาบแล้วอ่ะ เฮ้ย
มือลั่นแบบเพื่อนตัวจริง
เฮ้ยเขียวยิงผม
เอ้าเรียบร้อยแตกหนึ่ง
ไหมเขาไม่ใช่พันธมิตรคุณแล้ว
พี่ฟิล์มสู้สู้พี่ฟิล์มสู้สู้
จี้ไล่ยิงมาเฮ้ยเอาเว้ย เกินเกินเกินสี
เดี๋ยวผมลองไปตั้งค่าดูก่อน
เขียวโคตรเกิน กูวิ่งไปฐานเงิน ใครวิ่งตามกูมาวะนะอุ้ยเอ้า
ของคุณว่ะแรกนึกว่ามีมาลิฟคนเดียว โอ้ย
ล่วงบรุบ
มาลิฟมาลิฟ
ลงไปในหลุมเลยสัตว์
มาลิฟไอ้นี่นะ บอท
มาลิฟฮะ
มาลิฟแอมบอท
อะไรร้องมาลิฟเฉยเฮ้ย เอายีก็ตกใจหมด มึงเฝ้าบ้าน นี่
ไม่อย่าแย่ง
ไอ้จะแย่งทองกูทำควย สัตว์ไอ้ห่า
เนาะ เอาล่ะ
ไฟเปล่าไอ้เหี้ย ก็มาดี มาโคก็มาดี
อาดี ต็อกซิกทีมตัวเองไหม
ช็อตสิบ มึงอยากโดนวางบึ้มอีกเหรอ มึงจำตอนวางบึ้มมันไม่ได้
ผมค้างครับผมค้างผมค้างผมค้าง
ผมจะเล่นธนูนะ
ผมเล่นธนูนะ ไม่เลยฮะลูก
ให้จะตูดเล่นไปเลยกูดักฆ่าตรงเพชรนี้
เล่นไปเลย
กูดักฆ่าตรงเพชรนี้แบบ
ดักฆ่าเลยเหรอ
เอ้ย เกินไปแล้วซีเล่นธนูเอ้ยไออาร์ตมาเก็บเพชรหน่อย
คอวอ อันหนึ่ง
เอโอ เฮ้ยใครมันยิงธนูขนาดนั้นวะ ไอ้เหี้ย
ไหน อยู่เพชรไหน
ไอ้เหี้ยจี้มันยิงเป็น AK เลยไอ้เหี้ย
มาโคตลาดล่างไอ้เหี้ย
เออ แห้ง
ครับโอ้เอ้ยตอนแหลตอน
ผมหลุดผมหลุดผมหลุด
ตอนแหล
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเกิดมาแล้วเอ้ยเหลือชี้ไว้เหลือชี้ไว้เหลือชี้ไว้
ชี้ไว้เลยชี้ไว้
ผมหลุดรอผมด้วยผมหลุดรอผมด้วย
เหลือไว้เหลือไว้เหลือไว้ เหลือชี้ไว้เหลือชี้ไว้อย่าฆ่าชี้
มันยังไม่เริ่มเก็บอ้าวใครตกวันนั่นน่ะ
ไว้ไว้ไว้ทำแบบตอนแบบตอน ไอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันลิฟยิงก
เอาค่าชี้ทำไม
ู ได้ไอ้เหี้ยมันลิฟยิงกูแล้วไอ้สัสมันลิฟเล่นกูแล้ว
ชี้เอามารีบดีเอามารีบดี
มันลิฟเล่นกูแล้วไอ้เหี้ย ยามน้ำไม่มีคนเฝ้าบ้าน
ไม่ย้ำออกไปเลย
เอาค่ายการก่อนอะค่ายการก่อน แล้วค่อยฆ่า รีบ
ว่าใครตัดทางวะ
มันตัดทางตั้งนานแล้วมึงเพิ่งรู้เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
มึงไม่รู้มึงไม่เห็นนะ
ใช่ไม่รู้ไม่เห็น
โอ้ยเหี้ยขอยินมรสุม โอ้ยไล่ยิงธนูใส่กูด้วย เอิญ กูต่อไปฐานชี้แบบเผื่อเขาจะอัพเกิดเอ็มละ
พี่เขาตายแล้ว
ไม่ไม่ไม่กูไปดูฐานเขาเฉยๆเผื่อเกิดเอ็มแล้วไง โอ้ยเหี้ย
สีแดงอยู่บ้านหมดเลย
เออใส่แดงอยู่บ้าน
เฮ้ยโดนได้ไงอ่ะไม่ใช่แล้ว
เขาเก่งเขาเก่งฝีมือฝีมือ
น้องเฉย
ฝีมือเขาล้วน
เฮ้ย ใครยิงกูวะ
มันรีบมันรีบ เฮ้ยบ้านเขาเกิดเอ็มแล้วอ่ะบ้านเขาเกิดเอ็มแล้ว
มึงรู้เหรอ
บ้านเราก็เกิดแล้ว
มามามาบ้านสีเขียวเกิดเอ็มแล้วไอ้เลโด
อ๋อ
มันตีวะมันตีวะ
โด กูเดินมาโดของเฉยๆ
มึงบินมาหมดกูนะ ไม่มีใครเฝ้าบ้านเราเลย
มึงก็เฝ้าดีกูวิ่งมาเก็บเพชรวิ่งมาเก็บของเนี่ย
กูมาเก็บเพชรแล้วเนี่ย
แล้วบ้านใครมันเคาะอะไรวะเฮ้ย
นายใหญ่ความสงบ
บ้านใครมันเคาะกระทะวะไอ้เหี้ย
นายอยู่ในความสงบ
เคาะกระทะเฉย
เปียก ไอ้เหี้ยมันลิฟต์แม่งตามไล่มาถึงนี้เลยเฮ้ย
กรุณาอยู่ในความสงบ
กูว่ากูต้องข้ามมาลิฟต์ให้ได้ตรงนี้ละ
เฮ้ยคุณอยากฆ่ามาริผมก่อนห้ามฆ่า
ไม่
ทำไม
มาลิฟต์ของมาอยู่ตรงนี้กูต้องวิ่งไล่ฆ่า
ไม่ได้ห้ามฆ่าไม่ได้ไม่ฆ่า
กูหลุด
อ้าวเหี้ยสีนอนหลุดอ้าว มาลิฟต์ต้องอยู่สักที่หนึ่ง
เอ้า ป๊อปปี้สวัสดี
เอ้าไอ้เหี้ย แล้วมึงมาวิ่งทางกูทำไม ไอ้อาร์ตวิ่งมาเก็บเพชรตรงทางนี้ดิ
ได้เพชรมาเท่าไหร่
โอ้ เขากลับไปถึงบ้านแล้ววะ
มึงมีเพชรเท่าไหร่เนี่ยวะ
กูกลับไปฟาร์มเอ็มที่บ้านเขียวแบบ
โอ้ดูดีทิ้งกูเนี่ย
อ๋อก็ทำไมอะครับ
โอ้ มันปากดีดี
เดี๋ยวกูวางTNT ไว้ตรงทางแม่งเลย โอ้ดูไอฮอนไม่ก็อยู่บ้านเลยเนี่ยอันโหลเฮ้ย
ก็
ไม่ต้องอยู่ไม่ต้องอยู่ไม่ต้องอยู่
ไปอยู่
ไออาร์ตไออาร์ต
มึงมาวางระเบิดทำไม
ไออาร์ตกูขาดไป2 เม็ด
อ้าวกูมีพอดีกูมี9 เม็ด
มา
เอ้าทำไมเด้งอยู่ข้างหลังวะ
ก็ทำเหี้ยอะไรบ้านนี้อ่ะ
โยนมาดิโยนมาดิเอาไอฮอนไอ้เหี้ยเอาเพชรมาเฮ้ย
มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
อยู่แบบไหนกันนะเทมโปใช่ไหม
เทมโพ
เอ้า เอ็นเดอร์โพ แม่งสวย
ผมไม่ไปหามาริฟดีกว่าเดี๋ยวเขามาดู stream ผมแล้วเขารู้
นี่เหี้ย
<laughs> ก๊อปปี้
มึงป่าโผล่เพื่อ
เกลียดที่เกียจเดินรวยเกิน
รวยเกินเฉยเหี้ย โอ้ยบ้านใครมันเคาะกระทะไว้เหี้ย บ้านใครมันผัดเหี้ยอยู่วะเนี่ยถามจริง
<laughs>
ไอ้เหี้ยเคาะไม่เลิกเลยสัตว์
หมาแน่นอน
ไอ้เหี้ยอีกสักหน่อยกูจะคิดว่ามึงผัดกะเพราแดกอะ จะปัด ผัดบุ้งไฟแดงหรือไงไอ้เหี้ยเอ้ย
ใจเย็นผมไลฟ์อยู่
เสียงไมค์ใครอ่ะ อุ้ย ใครนะ ผัดเอาไปมาผัดเอาไป หยุดแล้ว
ผมว่าผม เดี๋ยวผมไลฟ์ใหม่ดีกว่า มัน delay เกินไป